วาระสุดท้ายของราชาแห่งมหาสมุทรในวันที่ หนึ่ง เมษายนฝ่ายสัมพันธมิตรบุกโอกินาวากองทัพเรือญี่ปุ่นได้ตอบโต้โดยการจัดตั้งภารกิจเทงโงยามาโตะเดินทางไปโอกินาวาเพื่อทำหน้าที่เสมือนป้อมปืนชายฝั่งจนกระทั่งเรือถูกทำลาย ในการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจยามาโตะได้รับการบรรจุอาวุธเต็มอัตราเรือจะได้รับเชื้อเพลิงสำหรับการเดินทางไปเท่านั้นกองเรือออกเดินทางในวันที่ หก เมษายนแต่น่าเสียดายที่ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถดักฟังและถอดรหัสได้ทำให้ทราบถึงรายละเอียดของปฏิบัติการนอกจากนี้แล้วเรือดำน้ำของสหรัฐยังตรวจพบตำแหน่งของยามาโตะลูกเรือของยามาโตะเข้าประจำสถานีรบเมื่อรุ่งเช้าของวันที่ เจ็ด เมษายนมีตรวจพบกองเรือของยามาโตะในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเครื่องบินของสหรัฐสามหน่วยเข้าโจมตีซึ่งแต่ละหน่วยกิจมีเครื่องบินหน่วยละสามร้อยหกสิบลำยามาโตะโดนโจมตีทางอากาศอย่างหนักตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากระลอกแรกปืนต่อต้านอากาศยานสองแท่งเกิดรูบนดาดฟ้าเรือห้องเรดาร์และแท่งปืน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอถูกทำลายห้องเก็บคลังกระสุนบริเวณใกล้ห้องเครื่องและห้องหม้อน้ำได้รับความเสียหายความเสียหายจากระลอกที่สองกาบซ้ายและกาบขวาบริเวณใกล้กันที่กาบซ้ายห้องหม้อน้ำสองห้องตัวเรือที่ติดกับห้องเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายจากตอร์ปิโดทำให้น้ำท่วมเพิ่มขึ้นจากการโจมตีครั้งนี้ทำให้ยามาโตะตกอยู่ในอันตรายเรือเอียงถาวร สิบห้าถึงสิบแปด องศาไปทางกาบซ้ายทำให้หมู่ปืนหลักไม่สามารถใช้การได้และในเวลาต่อมายามาโตะพลิกคว่ำและเมื่อเรือเริ่มจมปืนหน้าเรือขนาด สิบแปด นิ้วเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นยามาโตะจมดิ่งสู่ท้องทะเลพร้อมกับลูกเรืออีก สามพันห้าสิบหก นายและนี่ก็คือการจบเรื่องราวของราชาแห่งมหาสมุทร